ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม วิญญาณทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขาร ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป พระผู้มีพระภาคได้ตรัส อนัตตลักขณสูตรนี้จบแล้ว พระปัญจวัคคีย์มีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาสิทธิ์ ของพระผู้มีพระภาค เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัส ไวยากรณภาสิทธิ์นี้อยู่ พระปัญจวัคคีย์ก็มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่น อนัตตลักขณสูตรที่เจ็ดจบ แปด มหาลิสูตรว่าด้วยเจ้ามหาลิ หกสิบ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณคูถคารศาลาป่ามหาวัน เขตกรุงเวสาลี ครั้งนั้น เจ้าลิชวีพระนามว่า มหาลิเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านปูรณะกัสสปะกล่าวอย่างนี้ว่า ความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย สัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย เศร้าหมองเอง ความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย สัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยบริสุทธิ์เอง ในเรื่องนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มหาลิ ความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย มีเหตุมีปัจจัย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัย จึงเศร้าหมอง ความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงบริสุทธิ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็เหตุปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย เป็นอย่างไร สัตว์ทั้งหลายจึงมีเหตุมีปัจจัยเศร้าหมองอย่างไร มหาลิ หากรูปนี้จักได้เป็นทุกส่วนเดียว มีแต่ทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในรูป แต่เพราะรูปเป็นสุข มีสุขติดตาม อย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์เสมอไป ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในรูป เพราะกำหนัดจึงถูกรูปผูกไว้ เพราะถูกรูปผูกไว้จึงเศร้าหมอง นี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุ มีปัจจัยจึงเศร้าหมองอย่างนี้ หากเวทนานี้จะได้เป็นทุกส่วนเดียว มีแต่ทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในเวทนา แต่เพราะเวทนาเป็นสุข มีสุขติดตาม อย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์เสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในเวทนา เพราะความกำหนัดจึงถูกเวทนาผูกไว้ เพราะถูกเวทนาผูกไว้จึงเศร้าหมอง นี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองแห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงเศร้าหมองอย่างนี้ หากสังขารนี้จะได้เป็นทุกข์ส่วนเดียว มีแต่ทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในสังขาร แต่เพราะสังขารเป็นสุข มีสุขติดตาม อย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์เสมอไป ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในสังขาร เพราะกำหนัดจึงถูกสังขารผูกไว้ เพราะถูกสังขารผูกไว้จึงเศร้าหมอง นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุ มีปัจจัยจึงเศร้าหมองอย่างนี้ หากวิญญาณนี้จะได้เป็นทุกข์ส่วนเดียว มีแต่ทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในวิญญาณ แต่เพราะวิญญาณเป็นสุข มีสุขติดตามอย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์เสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในวิญญาณ เพราะกำหนัดจึงถูกวิญญาณผูกไว้ เพราะถูกวิญญาณผูกไว้จึงเศร้าหมอง นี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงเศร้าหมองอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ส่วนเหตุปัจจัยเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างไร สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยบริสุทธิ์อย่างไร มหาลิ หากรูปนี้จะได้เป็นสุขส่วนเดียว มีแต่สุขติดตามอย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์บ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงเบื่อหน่ายในรูป แต่เพราะรูปเป็นทุกข์ มีทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขเสมอไป ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในรูป เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงบริสุทธิ์ นี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงบริสุทธิ์อย่างนี้ หากเวทนานี้จักได้เป็นสุขส่วนเดียว หากสัญญานี้จักได้เป็นสุขส่วนเดียว หากสังขารนี้จะได้เป็นสุขส่วนเดียว หากวิญญาณนี้จักได้เป็นสุขส่วนเดียว มีแต่สุขติดตาม อย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์บ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงเบื่อหน่ายในวิญญาณ แต่เพราะวิญญาณเป็นทุกข์ มีทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขเสมอไปฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายก็ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงบริสุทธิ์ นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงบริสุทธิ์อย่างนี้ มหาลิสูตรที่แปดจบ เก้า อาทิตตสูตร ว่าด้วยสิ่งที่เป็นของร้อน หกสิบเอ็ด เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นของร้อน เวทนาเป็นของร้อน สัญญาเป็นของร้อน สังขารเป็นของร้อน วิญญาณเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขาร ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป อาทิตตสูตรที่เก้าจบ สิบ นิรุตติปทสูตรว่าด้วยหลักภาษา หกสิบสอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย หลักการสามประการนี้คือหนึ่งหลักภาษา สอง หลักการตั้งชื่อ สาม หลักการบัญญัติ ไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ไม่เคยถูกทอดทิ้ง ย่อมไม่ถูกทอดทิ้ง จักไม่ถูกทอดทิ้ง ไม่ถูกสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนคัดค้านแล้ว หลักการสามประการเป็นอย่างไร คือหนึ่งรูปใดล่วงไป ดับไป แปรผันไปแล้ว เรียกรูปนั้นว่า ได้มีแล้ว ตั้งชื่อรูปนั้นว่าได้มีแล้ว บัญญัติรูปนั้นว่าได้มีแล้ว แต่ไม่เรียกรูปนั้นว่ามีอยู่ ไม่เรียกรูปนั้นว่าจักมี เวทนาใดล่วงไปดับไปแปรผันไปแล้ว เรียกเวทนานั้นว่าได้มีแล้ว ตั้งชื่อเวทนานั้นว่าได้มีแล้ว บัญญัติเวทนานั้นว่าได้มีแล้ว ไม่เรียกเวทนานั้นว่ามีอยู่ ไม่เรียกเวทนานั้นว่าจักมี สัญญาใด สังขารเหล่าใดล่วงไปดับไป แปรผันไปแล้ว เรียกสังขารนั้น ได้มีแล้ว ตั้งชื่อสังขารนั้นว่าได้มีแล้ว บัญญัติสังขารเหล่านั้นว่าได้มีแล้ว ไม่เรียกสังขารเหล่านั้นว่ามีอยู่ ไม่เรียกสังขารเหล่านั้นว่าจักมี วิญญาณใดล่วงไปดับไป แปรผันไปแล้ว เรียกวิญญาณนั้นว่าได้มีแล้ว ตั้งชื่อวิญญาณนั้นว่า ได้มีแล้ว บัญญัติวิญญาณนั้นว่าได้มีแล้ว ไม่เรียกวิญญาณนั้นว่ามีอยู่ ไม่เรียกวิญญาณนั้นว่าจักมี สอง รูปยังไม่เกิด ยังไม่ปรากฏ เรียกรูปนั้นว่าจักมี ตั้งชื่อรูปนั้นว่าจักมี และบัญญัติรูปนั้นว่าจักมี ไม่เรียกรูปนั้นว่ามีอยู่ ไม่เรียกรูปนั้นว่าได้มีแล้ว เวทนาใดยังไม่เกิด ยังไม่ปรากฏ เรียกเวทนานั้นว่าจักมี ตั้งชื่อเวทนานั้นว่าจักมี และบัญญัติเวทนานั้นว่าจักมี แต่ไม่เรียกเวทนานั้นว่ามีอยู่ ไม่เรียกเวทนานั้นว่าได้มีแล้ว สัญญาใด สังขารเหล่าใดยังไม่เกิด ยังไม่ปรากฏ เรียกสังขารเหล่านั้นว่าจักมี ตั้งชื่อสังขารเหล่านั้นว่าจักมี และบัญญัติสังขารเหล่านั้นว่าจักมี ไม่เรียกสังขารเหล่านั้นว่ามีอยู่ ไม่เรียกสังขารเหล่านั้นว่าได้มีแล้ว วิญญาณใดยังไม่เกิด ยังไม่ปรากฏ เรียกวิญญาณนั้นว่าจักมี ตั้งชื่อวิญญาณนั้นว่าจักมี และบัญญัติวิญญาณนั้นว่าจักมี แต่ไม่เรียกวิญญาณนั้นว่ามีอยู่ ไม่เรียกวิญญาณนั้นว่ามีแล้ว สาม รูปใดเกิดแล้ว ปรากฏแล้ว เรียกรูปนั้นว่ามีอยู่ ตั้งชื่อรูปนั้นว่ามีอยู่ และบัญญัติรูปนั้นว่ามีอยู่ แต่ไม่เรียกรูปนั้นว่าได้มีแล้ว ไม่เรียกรูปนั้นว่าจักมี เวทนาใดเกิดแล้ว ปรากฏแล้ว เรียกเวทนานั้นว่ามีอยู่ ตั้งชื่อเวทนานั้นว่ามีอยู่ บัญญัติเวทนานั้นว่ามีอยู่ แต่ไม่เรียกเวทนานั้นว่าได้มีแล้ว ไม่เรียกเวทนานั้นว่าจักมี สังขารเหล่าใดเกิดแล้ว ปรากฏแล้ว เรียกสังขารเหล่านั้นว่ามีอยู่ ตั้งชื่อสังขารเหล่านั้นว่ามีอยู่ และบัญญัติสังขารเหล่านั้นว่ามีอยู่ แต่ไม่เรียกสังขารเหล่านั้นว่าได้มีแล้ว ไม่เรียกสังขารเหล่านั้นว่าจักมี วิญญาณใดเกิดแล้ว ปรากฏแล้ว เรียกวิญญาณนั้นว่ามีอยู่ ตั้งชื่อวิญญาณนั้นว่ามีอยู่ และบัญญัติสัญญานั้นว่ามีอยู่ แต่ไม่เรียกวิญญาณนั้นว่าได้มีแล้ว ไม่เรียกวิญญาณนั้นว่าจักมี ภิกษุทั้งหลาย หลักการสามประการคือ หนึ่ง หลักภาษา สอง หลักการตั้งชื่อ สาม หลักการบัญญัติ ไม่เคยถูกทอดทิ้ง ย่อมไม่ถูกทอดทิ้ง จักไม่ถูกทอดทิ้ง ไม่ถูกสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนคัดค้านแล้ว ภิกษุทั้งหลายแม้ชนชาวอุกลชนบท กับ ชนชาววัสพัญญะชนบททั้งสองพวก นั้นเป็นผู้มี อเหตุกวาทะ เป็นผู้มีอกิริยวาทะ เป็นผู้มีนัตถิกวาทะ ก็ได้สำคัญว่าหลักการสามประการ คือหนึ่งหลักภาษา สองหลักการตั้งชื่อ สามหลักการบัญญัติ ไม่ควรติเตียน ไม่ควรคัดค้านข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะกลัวถูกนินทาใส่โทษและถูกคัดค้าน นิรุตติปัฏฐสูตรที่สิบจบ อุปยวรรคที่หนึ่งจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง อุปยสูตร สอง พีชสูตร สาม อุทานสูตร สี่ อุปทานปริปวัตตนสูตร ห้า สัตตัฏฐานสูตร หก สัมมาสัมพุทธสูตร เจ็ด อนัตตลักขณสูตร แปด มหาลิสูตร เก้า อาทิตตสูตร สิบ นิรุตติปัฏฐสูตร